ชีวิตของคนที่ไม่เคยได้อะไรฟรี แต่ไม่เคยยอมแพ้สักครั้ง มีคนจำนวนมากที่อายุ 35 ไม่รู้จะเรียกว่ากำลังสร้างตัว หรือกำลังเริ่มใหม่ เพราะบางคนเริ่มต้นชีวิตด้วยศูนย์ บางคนเริ่มด้วยหนี้ บางคนเริ่มด้วยความกดดัน และบางคนเริ่มด้วยความว่างเปล่า นี่คือเรื่องของก้อง ชายอายุ 35 ปี คนที่ไม่เคยมีใครยื่นอะไรให้ฟรีเลยสักครั้งในชีวิต ไม่เคยมีทุนเริ่ม ไม่เคยมีเส้นสาย ไม่มีญาติรวย ไม่เคยถูกเลือกเป็นคนแรก และไม่มีใครคอย support ชีวิตมีแต่คำว่า ต้องสู้เองให้ไหว ต้องแก้เองให้รอด ต้องลุกเองให้ได้ทุกวัน ก้องเป็นเด็กบ้านต่างจังหวัด พ่อแม่ทำงานรับจ้างทั่วไป รายได้รวมทั้งบ้านไม่เกิน 12,000 บาทต่อเดือน โตมากับคำว่า ไม่มีเงิน จนชิน และเริ่มเรียนรู้ว่า ถ้าอยากได้อะไร ต้องหาเอง หลังจบม.6 เพื่อนไปเรียนต่อ แต่ก้องเลือกเข้ากรุงเทพทำงานส่งของ เงินเดือน 9,500 บาท หักค่าห้อง ค่ากิน ค่าเดินทาง เหลือเก็บเดือนละ 300ถึง600 บาท ชีวิตวัย 20 ต้นๆ ของเขาไม่เคยมีช่วงที่สบายเลย มีแต่ทำงานหนัก แล้วก็หนักขึ้น จนถึงวันที่อยู่ดีๆ บริษัทประกาศเลิกจ้าง เพราะขาดทุน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ไม่เคยได้อะไรฟรี แต่ไม่ยอมแพ้สักครั้งเดียว ถ้าคุณกำลังอายุ 30 กลางๆ กำลังสับสน กำลังท้อ กำลังรู้สึกว่าเหนื่อยไม่รู้จบ คุณกำลังดูคลิปที่เหมาะที่สุดตอนนี้แล้ว เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องราวของคุณ หรืออาจเป็นแรงผลักดันให้คุณลุกขึ้นใหม่อีกครั้งเหมือนที่ก้องทำ เพราะมีประโยคหนึ่งที่ก้องพูดเสมอว่า ชีวิตไม่ให้ของฟรี แต่มันให้โอกาสคนไม่ยอมแพ้เสมอ ชีวิตวัยเริ่มต้นที่ไม่มีแต้มต่อเลย ก้องเติบโตมาในบ้านไม้หลังเล็กๆ ต่างจังหวัด พื้นดินหน้าบ้านยังเป็นดินแดงๆ ที่ฝนตกทีไรกลายเป็นโคลนลื่นทุกครั้ง พ่อแม่ทำงานรับจ้างทั่วไป รับจ้างเกี่ยวหญ้า ขนดินขนปูน รายได้รวมกันเฉลี่ยวันละ 300ถึง450 บาท แต่ละเดือนมีเงินพอซื้อข้าวสารและจ่ายค่าไฟ ค่าน้ำพอไม่ขาด แต่ไม่เคยเหลือเก็บแม้แต่บาทเดียว ตั้งแต่เด็กก้องรู้ดีว่าเขาไม่ได้เกิดมามีแต้มต่อแบบคนอื่น บ้านเพื่อนหลายคนมีรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ มีโทรศัพท์ดีๆ แต่ก้องมีแค่เครื่องเก่าที่พ่อซื้อมือสองในราคา 600 บาท ชาร์จนาน เล่นไม่ได้ แต่ใช้รับสายแม่ตอนมีงานเสริมได้ นั่นคือความพิเศษที่สุดที่เขามี พอถึงม.ปลายความจริงเริ่มชัดเจนขึ้น เพื่อนคุยกันเรื่องเรียนต่อปวส มหาวิทยาลัย แต่ก้องรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาไม่มีทางเลือกแบบนั้น เพราะค่าเทอมหลักหมื่นต่อเทอมคือเรื่องที่บ้านเขาไม่มีวันทำได้ เขาเลยตัดสินใจเรียนจบม.6 แล้วออกมาทำงานทันที เพื่อแบ่งเบาภาระพ่อแม่ อายุ 18 ปี เขามากรุงเทพพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบ และเงินในกระเป๋า 1,200 บาท ก้องเริ่มงานแรกเป็นเด็กส่งของในบริษัทเล็กๆ ย่านลาดพร้าว เงินเดือน 9,500 บาท ถ้ารวม OT ก็พอไปถึง 11,000 ถึง 12,000 บาท แต่หลังหักค่าเช่าห้อง 2,500 ค่ากินวันละ 60-80 บาท ค่าน้ำมันรถ 500-700 บาทต่อเดือน ก้องแทบไม่เหลือเก็บได้เดือนละ 300-600 บาทเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นก้องไม่เคยบ่น ไม่เคยถามว่าทำไมชีวิตไม่ให้มากกว่านี้ เขารู้แค่ว่าคนอื่นเริ่มต้นก่อนเขาก็จริง แต่เขายังมีเวลาและแรงให้วิ่งตามให้ทัน เพื่อนหลายคนบอกว่าชีวิตแบบนี้มันเหนื่อยเนอะ แต่ก้องตอบเพียงสั้นๆ ผมไม่ได้เลือกเกิด แต่ผมเลือกสู้ได้ นี่คือชีวิตวัยเริ่มต้นของคนที่ไม่มีแต้มต่อ ไม่มีต้นทุน ไม่มีทางลัด แต่มีหัวใจที่ไม่เคยคิดหยุดเดินแม้แต่วันเดียว วันที่ทุกอย่างพังทลายลงพร้อมกัน อายุ 27 คือปีที่ก้องคิดว่าทุกอย่างในชีวิตเริ่มจะดีขึ้น เขาทำงานส่งของมาหลายปี เริ่มชำนาญ ได้โอทีเพิ่ม รายได้อยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาทต่อเดือน เขาวางแผนว่าจะเริ่มเก็บเงินจริงจังสักที แต่ทุกอย่างกลับพังลงในเวลาไม่ถึง1สัปดาห์ วันศุกร์หนึ่ง บริษัทประกาศปิดกิจการกระทันหัน บอกเพียงว่า ขาดทุนสะสมหนัก ทุกคนต้องออกทันที สิ้นเดือนนี้คือเงินเดือนสุดท้าย ไม่มีโบนัส ไม่มีชดเชย และยังติดค้างโอที2เดือนที่เขาทำจนดึกทุกคืน ก้องยืนฟังข่าวพร้อมเอกสารเล็กๆในมือ รู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงเสื่อใต้เท้าออกในวินาทีเดียว เขากลับถึงห้องเช่า เปิดสมุดบัญชีดู เหลือเงินอยู่ 142 บาท แน่นนิ่งเหมือนตัวเลขล้อชีวิตเล่น เขามีหนี้บัตร 18,000 บาท ต้องส่งเงินให้แม่ 2,000 บาททุกเดือน และค่าเช่าห้องอีก 2,500 บาท ที่กำลังจะถึงกำหนดจ่าย เขาเริ่มเดินหางานแบบเร่งด่วน สมัครร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ โรงงานย่อย แต่ทุกที่ตอบเหมือนกันว่า ตอนนี้ยังไม่รับเพิ่ม หลายแห่งปิดรับ เพราะเศรษฐกิจช่วงนั้นกำลังแย่ คนตกงานพร้อมกันเป็นหมื่น
ค่าใช้จ่ายยังเดินหน้า แต่รายได้หยุดสนิท สภาพจิตใจพังยิ่งกว่าเงินในบัญชี คืนหนึ่งก้องนั่งบนพื้นห้อง มองพัดลมเก่าๆที่เริ่มส่งเสียงดัง ทุกอย่างดูเก่า เหนื่อย และหมดแรงพอๆกับตัวเขาเอง เขาร้องไห้ครั้งแรกในรอบหลายปี ไม่ใช่เพราะกลัวลำบาก แต่เพราะไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดี วันถัดมาเขาตัดสินใจขายของที่พอขายได้ พัดลมเก่า ทีวีมือสอง หม้อหุงข้าว รวมได้ 2,300 บาท นั่นคือเงินก้อนที่ช่วยให้เขาอยู่รอดอีกไม่กี่วัน และเป็นวันที่เขาพูดกับตัวเองว่า ผมจะไม่สร้างหนี้เพิ่มอีกแม้แต่บาทเดียว ถ้าไม่ลุกตอนนี้จะไม่มีวันลุกได้เลย มันคือวันที่ทุกอย่างพังพร้อมกัน แต่ก็เป็นวันที่เขาตั้งใจแน่วแน่ที่สุดว่า เขาจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ด้วยมือของตัวเอง
ลุกขึ้นใหม่ด้วยงานที่คนอื่นมองข้าม หลังผ่านคืนที่รู้สึกเหมือนทั้งโลกหันหลังให้ ก้องตื่นขึ้นมาตอนตี 4พร้อมความกลัวปนเหนื่อยล้า แต่เขารู้ว่าถ้าไม่ออกไปทำอะไรสักอย่าง วันนี้อาจเป็นวันที่ไม่มีข้าวกิน เขาล้างหน้า สูดลมหายใจลึกๆ แล้วออกจากห้องเช่าเล็กๆ นั้นไปด้วยคำเดียวในหัว เริ่มใหม่ แม้จะไม่มีอะไรเหลือ เขาเริ่มจากงานที่ไม่ต้องใช้ประสบการณ์ ไม่ต้องมีวุฒิ ไม่ต้องมีใครรู้จัก งานที่หลายคนมองผ่าน แต่สำหรับก้อง มันคือโอกาส รอดชีวิต ตี 5เขาไปที่ตลาดสด รับจ้างยกของให้พ่อค้าแม่ค้า ค่าส่งของจากท้ายตลาดขึ้นรถกระบะ ได้ค่าจ้างครั้งละ 10ถึง20 บาท วันแรกเขาทำได้ 13 เที่ยว รวมแล้วได้ 180 บาท แม้มันจะเหนื่อยจนหลังแทบหัก แต่สำหรับก้อง นี่คือ ลมหายใจที่กลับมาอีกครั้ง จากนั้นเขารับงานเพิ่ม เก็บขวดน้ำพลาสติก แยกขยะขาย ขับรถส่งข้าวกล่องช่วงเที่ยง ล้างห้องน้ำในตึกเก่าๆช่วงเย็น เขาทำงานวันละ 3-4 อย่าง วิ่งทั้งวันจนรองเท้าผ้าใบคู่ละ100ขาดเป็นรู รายได้รวมวันหนึ่งประมาณ 250-420 บาท ไม่มาก แต่พอทำให้เขายืนได้โดยไม่ล้มซ้ำ ตอนค่ำเขานั่งแยกขวดตามแสงหลอดไฟสีเหลืองอ่อนในห้องเช่า มือสั่นเพราะเหนื่อย ตาแดงเพราะพักน้อย แต่มุมปากยังยิ้มเล็กๆ เพราะอย่างน้อย เขาก็ยังกลับมาขยับได้อีกครั้ง หลายคนหัวเราะบอกว่า อายุ 20 ปลายๆ ยังเก็บขวดอยู่เหรอ แต่ก้องไม่เคยโต้เถียง เขาคิดในใจเสมอว่า งานมันไม่อาย มีแต่มนุษย์นี่แหละ ที่อายงาน
เดือนแรกหลังตกงาน เขาหาได้ 8,720 บาท แต่ที่น่าภูมิใจที่สุดคือ เขาเก็บได้ 1,800 บาท เพราะเขาตัดทุกความฟุ่มเฟือย กินร้านอาหารตามสั่งวันละมื้อ กินข้าวไข่เจียวอีกมื้อ น้ำดื่มเติมจากก๊อกที่ออฟฟิศเก่า ทุกอย่างประหยัดจนคนรอบตัวไม่เข้าใจ ก้องรู้แค่ว่าคนที่ไม่มีอะไรฟรี ต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่น แต่ผลลัพธ์จะคุ้มเสมอ นี่คือจุดเริ่มต้นของการยืนขึ้นอีกครั้ง แบบเงียบๆ ไม่มีเสียงปรบมือ แต่มีศักดิ์ศรีอยู่เต็มหัวใจ จุดเปลี่ยน เก็บเงินก้อนแรกในชีวิต หลังจากใช้เวลากว่า 2 ปีทำงานทุกอย่างที่รับได้ ก้องเริ่มตั้งหลักในชีวิตได้บ้าง แม้รายได้จะไม่มาก แต่เขาเริ่มมองเห็นความหวังเล็กๆ จากเงินที่เก็บได้จากการทำงานหนักทุกวัน เขานั่งเปิดสมุดบัญชีธนาคารเล่มบางๆ ที่ถือมาตั้งแต่วันสมัครงานแรกในกรุงเทพ เล่มเดิมที่เคยมีเงินเหลือ 142 บาท ตอนนี้มีตัวเลขใหม่ที่เขามองซ้ำหลายครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่ภาพหลอน ยอดเงินเก็บ 25,000 บาท เงินก้อนแรกในชีวิต เงินที่ไม่ได้มาจากโชค ไม่ใช่ลาภลอย ไม่ใช่เงินใครให้ แต่เป็นเงินที่มาจากเหงื่อ ความอดทน และการไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ล้มหนักที่สุด ก้องยิ้มออกมาครั้งแรกในรอบหลายปี เป็นรอยยิ้มที่มีทั้งความภูมิใจและความโล่งใจ เขารู้ตัวทันทีว่าชีวิตเริ่มเดินหน้าแล้ว ถึงจะยังช้า แต่ช้าก็ยังดีกว่าไม่ขยับเลย ด้วยความที่เริ่มมีเงินเก็บ เขาเริ่มศึกษาวิธีบริหารเงินจาก YouTube และบทความสั้นๆ ในมือถือ เขาพบคำหนึ่งที่เปลี่ยนทัศนคติเรื่องเงินของเขาตลอดไป เก็บก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บ เขาเริ่มแบ่งเงินออกเป็น 3 ซองแบบง่ายๆ ที่สุด ซอง 1 ค่าใช้จ่ายจำเป็น ซอง 2 เงินเก็บระยะสั้น ซอง 3 เงินเก็บระยะยาวสำหรับอนาคต ทุกครั้งที่ได้เงินจากงานล้างห้องน้ำ ยกของ แยกขยะ หรือส่งข้าว เขาจะแบ่งเงินเข้าซองทันที ไม่รอให้เหลือเหมือนเมื่อก่อน ปีนั้นทั้งปีเขาไม่มีโทรศัพท์ใหม่ ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ ไม่มีการเที่ยว ไม่มีการซื้อของที่อยากได้ มีเพียงอย่างเดียวที่เพิ่มขึ้น คือเงินเก็บของเขา ปลายปีที่เขาอายุครบ 30 เขานั่งนับเงินอีกครั้ง ยอดรวมเงินเก็บทะลุ 57,000 บาท ตัวเลขที่ไม่มากสำหรับบางคน แต่สำหรับก้องมันคือสัญลักษณ์ของการมีอนาคต
เขาพูดกับตัวเองในกระจกเงาสะท้อนแสงยามเย็นในห้องเช่าเล็กๆว่า ผมอาจจะไม่เก่ง แต่ผมเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเองไปต่อได้จริงๆ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ด้วยความหวัง ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป จากสวนผักเล็กๆ รายได้เสริมจริงจัง หลังจากมีเงินเก็บก้อนแรก ก้องเริ่มมองหาโอกาสที่จะเสริมรายได้แบบไม่ต้องใช้เงินทุนมาก เพราะเขายังกลัวการกลับไปเป็นหนี้เหมือนตอนอายุ 27 เขามองไปรอบห้องเช่าเล็กๆ ที่มีพื้นที่แค่2คูณ3เมตร แต่ข้างหลังห้องมีที่โล่งริมกำแพงคอนกรีต กว้างประมาณ 1 เมตร วิ่งยาวเกือบ 5 เมตร พื้นที่เล็กนิดเดียวที่คนอื่นมองข้าม แต่ก้องกลับเห็นโอกาส เขาเริ่มจากการปลูกผักง่ายๆ ที่ใช้ต้นทุนต่ำ พริก 8 ต้น โหระพา กระเพรา ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นทุนเริ่มต้นทั้งหมด 280 บาท รวมค่าสิ้นเปลืองด้วย เขาใช้น้ำล้างข้าว ล้างผักมารดต้นไม้ทุกเช้า ลดค่าน้ำ ลดค่าใช้จ่าย ไม่นานเขาก็มีผักกินฟรี จากที่เคยต้องซื้อพริกซองละ 10ถึง15 บาท ตอนนี้ไม่ต้องซื้อเลย ค่าใช้จ่ายในครัวลดลงเดือนละ 150ถึง300 บาทแบบไม่รู้ตัว วันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานเห็นมะละกอในกระถางของก้อง จึงถามว่าขายไหม ตั้งแต่นั้นมาเขาเริ่มขายทีละนิด ลูกละ 10 บาท พริกกำละ 5 บาท โหระพากำละ 5 บาท ดูเหมือนน้อย แต่รวมแล้วเดือนหนึ่งเขาเริ่มมีรายได้เสริม 300ถึง600 บาท ความสำเร็จเล็กๆ นี้ทำให้ก้องขยายพื้นที่ปลูกเพิ่ม เขาซื้อกระถางมือสองจากคนในตลาดใบละ 10ถึง15 บาท จนมีผักในสวนเล็กๆ กว่า 20 ชนิด กลายเป็นสวนผักหลังห้องเช่า ที่ใครผ่านก็ต้องเหลียวมอง อายุ 34 รายได้เสริมเริ่มชัดเจนขึ้น พริก มะละกอ ตะไคร้ ใบมะกรูด พืชผักสวนครัว รวมรายได้ประมาณ 1,200 ถึง 1,800 บาทต่อเดือน บางเดือนได้ถึง 2,700 บาทเมื่อมีผลผลิตเยอะ อายุ 35 เขามีรายได้สองทางที่มั่นคง งานประจำเดือนละ 12,000 บวกบวก รายได้เสริมจากผักเดือนละ 2,000 ถึง 3,000 บาท รวมประมาณ 14,000 ถึง 15,000 บาท ไม่ใช่ตัวเลขที่หวือหวา แต่เป็นตัวเลขที่ทำให้เขามั่นใจว่า การเริ่มจากเล็กที่สุด คือวิธีที่ทำให้ไปได้ไกลที่สุด สวนผักหลังห้องเช่า ไม่ใช่แค่รายได้เสริม แต่มันคือสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ และสร้างโอกาสจากพื้นที่เล็กๆ ที่คนอื่นเห็นว่าไม่มีค่า ข้อคิด อายุ 35 ปีของก้อง ไม่ใช่อายุที่ประสบความสำเร็จที่สุด แต่เป็นอายุที่หันกลับไปมองแล้วภูมิใจที่สุด เพราะมันคือหลักฐานว่า แม้ชีวิตจะไม่เคยให้อะไรเขาฟรีเลย ต่อให้เริ่มต้นช้ากว่าใคร ต่อให้ล้มแรงกว่าคนอื่น เขาก็ยังยืนขึ้นได้ด้วยแรงของตัวเองทุกครั้ง สิ่งที่ก้องสอนเรามากที่สุด ไม่ใช่วิธีปลูกผัก ไม่ใช่วิธีประหยัดเงิน แต่คือวิธีไม่ยอมแพ้ หลายคนมองว่าชีวิตที่ไม่มีต้นทุน คือชีวิตที่แพ้ตั้งแต่ต้น แต่ความจริงคือ คนที่ไม่มีต้นทุนมักเป็นคนที่แข็งแรงที่สุด เพราะเขาต้องสร้างทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง ต้องผ่านวันที่ไม่มีเงิน ไม่มีงาน ไม่มีใครช่วย และไม่มีอะไรให้พึ่งนอกจากตัวเอง แต่สิ่งนั้นแหละที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ยืนได้มั่นคงกว่าเดิม ก้องใช้เวลาหลายปีจากวันที่มีเงิน 142 บาทในบัญชี จนมาถึงวันที่มีรายได้สองทาง มีผักปลูกเอง มีเงินเก็บ และมีความมั่นใจว่าชีวิตเขาจะไม่กลับไปล้มแบบเดิมอีก เขาบอกตัวเองเสมอว่า ผมไม่ได้อยากรวยที่สุด ผมแค่อยากมั่นคงที่สุด และคำนี้คือหัวใจของคลิปนี้ เพราะชีวิตเราไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ ชีวิตต้องการแค่ความพยายามที่ไม่หายไป เพราะต่อให้คุณเริ่มจากศูนย์ หรือเริ่มใหม่ตอนอายุ 30 40 50 มันไม่สำคัญเลย สิ่งสำคัญคือ คุณยังไม่หยุดเดิน หากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย ท้อ หรือมองไม่เห็นทางไปต่อ ขอให้คุณจำเรื่องของก้องไว้ ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่สร้างทั้งชีวิตขึ้นมาใหม่ จากห้องเช่าเล็กๆ และพื้นที่ 1 เมตรข้างกำแพง เขาทำได้ คุณก็ทำได้ และถ้าคลิปนี้ให้กำลังใจคุณ อย่าลืมกดติดตาม เพราะยังมีเรื่องราวมากมายของคนธรรมดา ที่ลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้งที่ล้ม รอให้คุณมาชม เพื่อเป็นพลังให้คุณเริ่มต้นในทุกวันต่อจากนี้